สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่ง พรพ่อโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาชมพระส่องพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็เนื่องจากนะครับเนาะ ก็เมื่อวานนะครับผมลงคลิปสีผึ้งเขียวของหลวงพ่อทาบไปนะครับก็ ยังคงร้อนแรงเช่นเคยนะครับพระเครื่องหลวงพ่อทาบนะครับมีคนตามเก็บนะครับเนาะลงแป๊บเดียวก็ปิดแล้วก็มีคนมาถามราคาทั้งวันเลยนะครับเนาะ ก็ปิดไปแล้วนะครับก็เอาอีกสักวันแล้วกันนะครับมาชมพระของหลวงพ่อทาบที่นะครับ ที่ในสายตาผมนะครับนะแท้ดูง่ายนะเพื่อนๆนี่นะครับ ดูนะครับผมนะ เป็นนางกวักหลวงพ่อทาบนะครับปีศูนย์ห้านะครับเนาะเนื้อเนี่ยเนื้อดินลงชะแลกนะครับ นี่นะ ความดูง่ายของผมก็คือนี่แหละนะครับเนาะการลงชะแลกนี่แหละมันมีนะครับ เนี่ยนะครับความพิเศษขององค์นี้ก็คือลงชะแลกนี่แหละนะครับ นี่นะ เพื่อนพี่นะครับเนาะ เพราะอะไรนะพี่นะทำไมลงชะแลกความพิเศษของลงชะแลกก็คือนะครับพระเครื่องหลวงพ่อทาบก็เหมือนเกจิ ทั่วๆไปนั่นแหละท่านก็สร้างเรื่อยๆนะครับเนาะ แต่ลงชะแลกอ่ะนะครับมันเป็น มันเป็นเหมือนเอกลักษณ์เป็นศิลปะของ พระที่สร้างมีวาระนะครับเนาะนะครับพระรุ่นนี้สร้างปีศูนย์ห้านะครับเนาะมีมวลสาร พิเศษของ หลวงพ่อทาบในการสร้างนะครับแล้วก็พอสร้างเสร็จก็เชิญ เกจิที่เป็นแบบเป็นเพื่อนเพื่อนกันสหธรรมิกกันนะครับเช่นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่อย่างเงี้ยมาช่วยเสกซ้ำอีกทีนะครับผมนะ ก็คือเนี่ยความพิเศษของ พระรุ่นนี้นะครับแล้วก็เอาคร่าวๆนะครับเดี๋ยวผมจะ ดูแนวทางการเล่นหาแล้วก็อ่านประวัติการสร้างให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับเราจะได้ เข้าใจกันนะครับผมนะก็ นี่นะครับ ก็ดูพิมพ์นะเห็นไหมครับนะหลวงปู่ทาบนางกวักนะครับหลวงปู่ทาบนะครับลงชะแลกนะครับผมนะ นี่นะก็ลงชะแลกนะครับมันจะเป็น เป็นเหมือนเนี่ยเห็นไหมครับเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของนะครับของพระรุ่นนั้นนะครับปีศูนย์ห้านะครับผม นี่นะวันนี้ เห็นไหมครับลงชะแลกเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหมครับลงชะแลกนะครับเนาะ นะครับถ้าเอ๊ะทำไมลงชะแลกทำไมถึงว่าเป็นศูนย์ห้านะครับเพื่อนพี่นะครับ ถ้าใครเล่นพระนะครับเนาะอาจจะ พอนึกออกนะครับขุนแผน เห็นไหมครับขุนแผนปีศูนย์ห้าหลวงพ่อทาบเห็นไหมครับขุนแผนตะไคร้ดาบอย่างเงี้ยที่ลงชะแลกนะครับเหมือนกันนะครับพระปีศูนย์ห้านะครับผมนะเขาจะลงชะแลกนะครับ เพราะมันเป็นสร้างเป็นพระสร้างสร้างที่สร้างมีวาระนะครับผมนะก็อ่ะ ไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะอ่านประวัติคร่าวๆของ พระความพิเศษของพระปีศูนย์ห้าให้ฟังนะครับเนาะว่า เป็นยังไงนะครับผมนะ ก็นะครับนางกวักปีศูนย์ห้านะครับสร้างและปลุกเสกโดยหลวงปู่ทาบวัดกระบกขึ้นผึ้งนะครับอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับเนาะหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ร่วมปลุกเสกนะครับสร้างไว้ปีสองพศสองห้าศูนย์ห้านะครับเนาะ โดยอาจารย์ประถมนะครับอาสาครเป็นผู้แนะนำนะครับการตำคลุกเคล้าผงและกดพิมพ์นะพระพุทธคุณนะครับอานุภาพสุดยอดนะครับ ด้านเสน่ห์เมตตามหานิยมคงกระพันแคล้วคลาดนะครับเนาะ เอางี้ในกันนะครับเนาะเอามามวลมา มามวลสารเลยนะครับเนาะมวลสารประกอบด้วยนะครับผงวิเศษเก่าของหลวงปู่ทาบนะครับสีผึ้งเขียวของหลวงปู่ทาบนะครับ ผงปัตมังอิทิเจนะครับของอาจารย์ประถมอาสาครนะครับผงถ่านคัมภีร์ใบลานนะครับของเก่าของโบราณของหลวงปู่ทาบนะครับ ผงวิเศษของของหลวงพ่อบุญมีนะครับวัดโพธิสัมพันธ์นะครับผมนะผงดินมงคลของหลวงปู่ทาบนะครับ ผงโยคีหาเล็บนะครับวัดสารนาถนะครับเนาะอำเภอแกลงนะครับผม แล้วก็นะครับพิธีปลุกเสกนะนะครับก็ ก็ครั้งที่หนึ่งนะพิธีนำก็หลวงปู่ทาบท่านสร้างแล้วก็ท่านก็เสกมาเรื่อยๆแล้วแหละนะครับเนาะปลุกเสกเดี่ยวมาหนึ่งพรรษาเต็มนะครับผมนะแล้วก็ครั้งที่สองนะครับ สร้างพระชุดนี้เสร็จแล้วก็เชิญพระอาจารย์มาร่วมปลุกเสกก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะ ก็เกจิอาจารย์ที่มาร่วมเสกนะครับก็มีหลวงปู่ทิมนะครับวัดละหารไร่นะครับผมนะหลวงพ่อหอม วัดชากหมากหลวงพ่อเย็นวัดบ้านแหลงหลวงพ่อรัตวัดหนองกระบอกนะครับแล้วก็มีท่านอื่นๆอีกนะนะครับเนาะ นี่แหละครับที่ความพิเศษของ พระปีศูนย์ห้านะครับผมเดี๋ยว นะครับ ผมให้ดูว่าเออมันเป็น เอกลักษณ์ของ พระ เดี๋ยวนะ ปีศูนย์ห้ายังไงนะครับอย่างขุนแผนนะครับ พระธาตุ นี่นะครับเนาะ ก็เห็นไหมครับพระท่านนะครับจะเป็นเหมือนเนี่ยเอาง่ายๆนะ ก็เอาลงในที่ที่ลงในหนังสือเลยแล้วกันนะครับเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะผมไอ้นี่ภาพไป เห็นไหมครับ จะเป็นเอกลักษณ์ของนะพระปีศูนย์ห้านะครับในที่ในหนังสือเห็นไหมครับสี่ศูนย์ห้าเห็นไหมครับชะแลกนะครับผมนะ เป็นเอกลักษณ์ของ พระปีศูนย์ห้านะครับแต่นะครับ ลงก็มีไม่ลงก็มีแต่เห็นไหมครับลงอ่ะนะครับ ลงจะถือว่าดูง่ายนะวันนี้นะเนาะจะถือว่าเออเป็นพระปีนั้นดูง่ายนะครับไม่ใช่ลงนะครับไม่ใช่ลงแล้วแท้ไม่ลงเก๊ไม่ใช่นะไม่ใช่นิสัยผมนะครับเนาะ นะครับลงดูง่ายนะครับเอาง่ายๆก็นิยมแล้วกันนะครับไม่ลงก็มีมันไม่มีนะเห็นไหมครับลงชะแลกนะครับเนาะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับลงชะแลกถูกไหมครับ เออนะครับผมนะก็อยากให้ดูอยากให้เข้าใจกันนะครับผมนะก็ ข้อมูลนะครับผมนำเสนอนะครับเนาะเชื่อไม่เชื่อเล่นไม่เล่น เก็บไม่เก็บนะครับ ตามใจเลยพี่นะเพื่อนพี่นะเงินท่านนะครับ เงินท่านนะครับเลือกเอาที่ชอบนะครับเลือกเอาที่ชอบที่ สนใจนะครับมันก็แค่นั้นเองนะครับผมนะ อย่างน้อยนะครับเนาะเรามีเงินนะครับเราเสียเงินในสิ่งที่ชอบนะครับเนาะ ไม่ว่าผลสุดท้ายมันจะเป็นยังไงเราก็มีความสุขถูกไหมครับ เงินเรานะครับแต่ให้คนอื่นเขาจูงจมูกนะครับ ความสุขมันอยู่ไหนล่ะ ถูกไหมครับให้เขาจูงจมูกเพื่ออะไรนะครับอ๋อราคามันจะขึ้นนะเว้ยมึงเก็บไปเชื่อกูสินะครับแต่ <laughs> เราไม่รู้อ่ะกูเชื่อมึง <laughs> นะครับแล้วถ้ามันไม่ได้อย่างที่เราหวังล่ะ เราเก็บเรายังไม่รู้เลยเพราะอะไร ถูกไหมครับอ่ะเงินขึ้นมันเก็บสิมันมีราคา ถูกไหมครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นล่ะ ก็จบถูกไหมครับไปดูนะนะครับไปดูพระเครื่องหลายๆรุ่นนะครับพระเครื่องหลายๆรุ่นมีขึ้นมีลงนะครับไปดูนะครับมันมันขึ้นลงหมดแหละนะครับมันมีทุกรุ่นนั่นแหละนะครับแต่ถ้าคุณจะเก็บแล้วมีราคาแนะนำนะครับไปเก็บทองนะครับ ไปเก็บที่ดินนะครับถ้าคุณจะมาสายเนี้ยนะครับเนาะเพราะคุณไปดูเลยทองไม่มีวันลงมันขึ้นอย่างเดียวนะครับมันขึ้นขึ้นทรงๆทรงๆแต่มันก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะยุคผมเด็กๆทองบาทสามพันแปดนะครับทุกวันนี้สามหมื่นเอ้ยทุกวันนี้สี่หมื่นกว่ามันลงไหมล่ะ ที่ดินนะมีที่ไหนลงมาล่ะ นะ ง่ายๆนะครับถ้าคุณ จะให้มันมีมูลค่ามันขึ้นตลอดคิดใหม่แต่ถ้า เก็บเพราะศรัทธาเอามากราบว่าชีวิตดีขึ้นใช้ชีวิตดีขึ้นค้าขายเมตตาคงกระพันคุ้มตัว เก็บได้ครับแต่ก็ เอาที่ตัวเองชอบเราศรัทธานะครับเนาะศรัทธาความศรัทธามันเป็นพลังงานบางอย่างความเชื่อมันเป็นมันเป็นพลังงานบางอย่าง นะครับไม่งั้นพระสิ้นแม่ฟันพ่อออกสนามรบมันไม่มีประสบการณ์หรอกนะครับพ่อแม่เขาก็ยังอยู่ ทำไมมีประสบการณ์ล่ะ ความเชื่อความศรัทธานี่แหละพวกนี้นะมันมีพลังงานในตัวของมันเองนะครับผมนะ เคยได้ดูข่าวไหมครับนะหลวงปู่ทวดเก๊ที่สมัยก่อนที่หลวงปู่ทวดเก๊ที่รถบัสคว่ำอ่ะแล้วไม่เป็นไรอ่ะ นะครับ คนอื่นก็เสียชีวิตเยอะนะครับแต่เขาไม่เป็นไรนะครับเนาะเขา มาเล่าให้ฟังว่าเขาหลับนะไม่มีเนี่ยแล้วก็เหมือนหลวงเหมือนหลวงปู่ทวดมาเตือนอ่ะนะครับนะว่า แล้วก็เกิดเหตุนะครับแล้วก็ ไม่เป็นไรนะครับเนาะจน พอพระรุ่นนั้นนะครับเนาะพอพระรุ่นนั้นมีประสบการณ์นะนี่นะมีประสบการณ์แล้วเซียนก็มาขอดูนะครับสรุปว่าพระเก๊ นะครับพระเก๊ แต่เซียนก็ขอซื้อนะนะครับเพราะความมีประสบการณ์ของพระไง รู้สึกจะสามสี่หมื่นนั่นแหละนะครับตอนนั้นที่มีคนขอซื้อแต่ถ้าของเขาไม่ขายนะครับเพราะพระมีประสบการณ์นะครับเนาะ นะครับแต่พระเก๊นะนะครับก็ ก็ประมาณนี้นะครับว่า เนี่ยศักดิ์สิทธิ์เพราะอะไรเพราะเขาเชื่อและศรัทธาไงมันนี่นะ ผมก็เลยจริงๆอ่ะนะครับหลักความจริงอ่ะพระแท้มันก็คือใช้พระแท้มันดีกว่าอยู่แล้วแหละ นะครับแต่ผมพูดเพื่อนะครับความเชื่อและศรัทธามันต้องมาด้วยกัน ผมไม่พูดอย่างนี้ผมไม่ได้ใช่เฮ้ยเพื่อนเพื่อนพี่ต้องไปห้อยพระเก๊ไม่ใช่นะไม่ใช่นะตีความผมผิดนะครับนะพวกดราม่าแม่งเยอะด้วย นะครับผมพูดให้ฟังนะว่าพระแท้มันดีมันมันดีเพราะอะไรนะ มันดีเพราะนะครับมวลสารเขาดีที่ผมเล่าให้ฟังถูกไหมครับพิธีปลุกเสกดีมันดีอยู่แล้วนี่นะไม่ใช่แบบเอาปูนปลาสเตอร์มาอะไรอย่างนี้แต่ผมเล่าให้ฟังว่า นะครับพระแท้ด้วยนะครับแล้วเราต้องเชื่อและศรัทธาด้วยนะครับเพราะของสิ่งนี้ มันมีพลังนะพี่นะ กราบไหว้ท่านวันพระวันโกนมันมีพลังนะนี่มา ลงกล้องนะครับผม เดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยเราปู่ทวดเก่งมัน <laughs> ห้อยพระเกไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะครับพระแท้นะมีแต่ผมไม่อยากให้ทิ้งเรื่อง นะครับความเชื่อและศรัทธานะครับมันมีพลังงานบางอย่างเหมือนกันนะครับผม อึ๊บมานะวันนี้ ดูนะนะครับเห็นไหมครับ ศูนย์ห้านะครับก็ดูความแห้งความเก่าของชะแลกนะครับแล้วก็ดูพิมพ์นะครับผมนะ เพราะนางกวักลงชะแลกนะครับ มีหลวงพ่อทาบองค์เดียวนะครับองค์อื่นไม่ได้ลงนะครับเนาะ นะครับ นี่ดูนะเห็นไหมครับชะแลกนะครับเหมือนขุนแผนที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับเนาะชะแลกเก่าๆนะครับผมนะ เขาจุ่มชะแลกนะวันนี้เขาจุ่มชะแลกแล้วเขาก็เอาหงายพาไว้เห็นไหมครับเนี่ย ดูรอยเหนอะนะครับเนาะจุ่มปุ๊บ อย่างนี้ไง นะครับรอยเหนอะที่เวลามันนอนเวลาเขานอนแล้วชะแลกมันรูดลงแล้วก็ติดแผ่นไม้ ติดแผ่นไม้กระดานนะครับติดแผ่นไม้กระดานที่นะครับที่เขาวางไงไหมครับนะก็เป็นอะไรชะแลกนะนี่นะมันก็เป็นธรรมชาตินั่นแหละนี่นะธรรมชาติการสร้างนะครับผมนะ นี่นะนะครับ นะครับก็ได้ปู่ทาบปู่ทิมแล้วก็เกจิหลายๆท่านนะครับแล้วก็มวลสารก็หลวงปู่ทาบนั่นแหละนะครับแล้วก็ นะครับแล้วก็ได้บารมีของแม่นางกวักด้วยนะครับโอ้โหเมตตานะครับเมตตาแน่นอนนะครับผมนะ นี่นะครับผมก็นี่ดูด้านหน้านะครับชะแลกเก่าๆนะครับผมแห้งๆนะครับเนาะ แล้วก็ด้านหลังนะครับเนาะนี่ ด้านข้างนะครับ นี่นะครับผมนะ ก็โอเคนะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆนะสำหรับเพื่อนๆพี่ทุกคนที่ดูคลิป ผมนะครับจนจบนะครับผมนะทุกๆท่านที่แวะเข้ามารับชมนะครับจบไม่จบก็ดูไปเถอะ <laughs> นะครับเนาะแต่ถ้าใครที่เข้ามาใหม่นะครับก็ นะครับถ้าดูกันแล้วถ้าพอมีประโยชน์อะไรก็ก็นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ กันนิดๆหน่อยๆนะครับเนาะคนเราชีวิตต้องก้าวเดินต้องมีกำลังใจให้กันนะกันนะครับรอยยิ้มนะครับทำอะไรกันไม่ได้ก็ยิ้มไปเถอะนะครับผมนะแต่อย่าไปยิ้มทั้งวันนะครับจะหาว่าเราบ้านะครับผมนะก็โอเค นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ